ไม่เคยรับสปอนเซอร์และไม่มีวันรับเงินจากเขา เนื้อจะเป็นเนื้อแบบครีมแบบอย่างนี้นะครับทุกคนนะแต่เนื้อมีความแบบพูดตรงๆนะหนึบหนับ วิสีเนี้ยคือโคตรของโคตรของโคตรของโคตรโคตรพ่อโคตรแม่ธรรมชาติอะแต่ข้อเสียต้องมีเห็นนะสีมันอ่อนเกินไปเว้ยทุกคนทาจะหมดแล้วนะ คือสีขึ้นหน่อยคือมันแบบมันแทบจะกลืนไปกับผิวอะทุกคนส้มเลยเหรอแกใครใช้บัตรสีส้มวะอยากรู้อะมันส้มไปป้าแกยังไงเดียว อย่างเงี้ยกัน ทาจะหมดแล้วนะ คือสีขึ้นหน่อยมันมีสองอย่างนะมันกลืนหรือมันหายไปกับนิ้ววะเบอร์สุดท้ายอีเบอร์ที่กูคาดหวังที่สุดถ้าเบอร์นี้ไม่ได้อีกปุ๊บจบกลับไปใช้แบบเดิมใส่แมสจะติดไหมหรือแดงเกินอันนี้เบอร์4ทำมันแดงเกิน
พุ่งสู่300,000 subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe Superthankky Channel
สวัสดีครับสวัสดีฉัน ทุกคนครับวันนี้คือจริงไม่สบายนะป่วยเสียงอะเป็นอะไรก็ไม่รู้คือตั้งไลฟ์สดนะครับทุกคนช่วงหนึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบก็ไม่ได้แหกปากกันเลยเยอะนะ มันมีอยู่จริงๆไหมทำไมทำอย่างนี้ แล้วเมื่อวาน
อุ้ยแต่งงานกันไหมเธอสวัสดีครับในตัวอะไรก็มาแล้วจ้าตัวอะไร
ก็ไม่ได้แหกปากกันเลยเยอะนะก็ไม่ได้แหกปากกันเลยเยอะนะนั่นแหละครับทุกคนแต่วันนี้ครับทุกคนถึงจะป่วยแต่ใจมันหิวครับทุกคนเพราะว่าสิ่งที่ต้องรอคอยมันมาถึงแล้วเราต้องรอช้าไม่ได้เพราะว่าแบรนด์นี้แบรนด์แตงรู้สึกว่าแตงต้องรีวิวบอกก่อนนะทำสินค้าเก่งเกินแล้วมีสินค้าตัวไหนไหมในแบรนด์เขาที่แบบฉันไม่อยากได้ทุกอย่าง อยากได้หมดจริงๆนี่นะครับทุกคนแบรนด์ลากาสไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้างในเป็นอะไรนะเขาบอกว่าการุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุถ่ายลง YouTube เลย มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันบอกก่อนนะว่าน่าจะเป็นบัตรของเขานะครับทุกคนที่เขาส่งมาและเชื่อไหมว่าเนี่ยเป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวที่ตังไม่เคยรับสปอนเซอร์และไม่มีวันรับเงินจากเขา <coughs> แกตื่นเต้นว่ะเอาจริงๆนะถ้ามีโอกาสได้ใช้สินค้าของเขานะครับทุกคนเนี่ยพวกลิปพวกที่ทาดอลลี่องดีไออย่างเงี้ยทุกคนคือมันดีมากอ่ะมันดีจริงๆอ่ะแต่ฉันไม่รู้ฉันจะรีวิวยังไงนะเพราะว่าแบบฉันไม่อายไลเนอร์ละแบบหน้าไม่เข้าจริงเขาน่าจะขายไม่ได้เขาน่าจะขายไม่ได้
เขาน่าจะขายไม่ได้ ไม่ได้
อ่ะมาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะครับทุกคน1 2 3อ๋อฮะ สติกเกอร์อะไรอ่ะพี่ติ๊บขายสติกเกอร์แล้วเหรอ นี่ครับทุกคน อ๋อทุกคนเป็นบัตรเว้ยลาการนะครับแฟนซีไวท์ครีมบัตรเป็นบัตรทั้ง4สีของเขานะครับแบบนี้เลยซึ่งสีอยู่ตรงนี้นะสีน่ารักเกินแต่เดี๋ยวนะจำไว้นะทุกคนนะแบรนด์ลาการเป็นแบรนด์เดียวที่แตงไม่รับสปอนเซอร์ก็จริงแต่แตง ลูกทำงานก่อนลูกทำงานก่อนพี่ติมเป็นคนดึงคนเดียวที่จะรู้สึกว่าแตงพูดตรงได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกไม่ได้เกรงใจหรืออะไรนะแต่แบบว่าแตงพูดตรงได้แตงใส่ได้เต็มแม็กและไม่ต้องกลัวเลยว่าจะอวยแบบรู้จักกันนี่อวยไม่ต้องกลัวลุยแล้วเนาะใส่สุดทุกคลิปจริงๆตามความรู้สึกของผิวของตัวเองจริงๆนะครับทุกคน แก คนชอบวันนี้มากคนชอบวันนี้มาก เขาส่งมาให้ทั้งด้วยอ่ะนี่ทุกคนนี่คือกระเป๋าของเขากระเป๋าน่ารักมากคนดูดิเป็นเพชรแบบอย่างเงี้ยงานเฮลลาการไม่ต้องพูดถึงนะทุกคนคือแบบ มึงขนาดซองเขาอะ บางทีก็ลงทุนเกินเก็บไปบ้างไหมกำไรอะมา เอาสีไหนก่อนดีอะคือเอาสีที่รู้สึกว่าเป็นแบบเป็นมิตรก่อนละกันเนาะที่รู้สึกว่าน่าจะเข้ากับชุดนี้ด้วยอะไรเงี้ยเราจะเปลี่ยนตามลุคนะครับทุกคนสีไหนดีอะแก อ่ะเดี๋ยวลองทีละสีก่อนสีนี้คือนี่นะครับ 402 Your Darling แล้วให้ดูแพ็กเกจโดยรวมๆอีกทีนึงนะครับทุกคนว่าแพ็กเกจประมาณไหนเลยนะครับทุกคนนี่ ตื่นเต้นอะแก <gasps> นี่นะครับทุกคนแพ็กเกจของเขานะครับนี่ ดูดิ แกสวยมากเลยเอาจริงปะพอ detail เยอะเกินน่ารักเกินเนี่ยไม่กล้าใช้ละกลัวแบบไม่ทะนุถนอมน้องกลัวแบบน้องไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเจ็บปะดูเนื้อ เป็น feel แบบอย่างนั้นแน่เลยอ่ะฉ่ำๆอ่ะจริงๆเขามีเบอร์1นะกูไปใช้เบอร์2ก่อนทำไมวะไม่เป็นไรเบอร์2ก่อนได้ว้าว เนื้อจะเป็นเนื้อแบบครีมครีมแบบอย่างนี้นะครับทุกคนนะเป็นเหมือนเนื้อครีมครีมเลยสีนี้กูได้ใช้บ่อยสุดแน่ๆมันเป็นความเหมือนสีเก่าเขาทุกคนสีเนี้ยแม่สีเก่าสีบาร์บี้เขาอะไอ้สีเหมือนบาร์บี้อะเนี่ยแต่มันเป็นออฟ feel เหมือนนูดกว่าซึ่งมันก็จะอ่อนกว่าหน่อยลองดูนะ หุยเนื้อคือแบบหนึบๆเลยอะ หุยสีนี้สวยว่ะ แต่เนื้อมีความแบบพูดตรงๆนะหนึบหนับประมาณนึงเลยนะแบบเหลวๆอะ หุยสีเนี้ยคือโคตรของโคตรของโคตรของโคตรพ่อธรรมชาติอะสีเบอร์2กูซื้อละ1อันเนี้ยทั้งหมดอะแต่บางทีอะทุกคนต้องบิวนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ค่อยเห็นสีนะคะทุกคนมันจะมีความฉ่ำๆเงาๆขุยๆของเขาอะดูดิ ทาจะหมดแล้วนะ คือสีขึ้นหน่อยคือส่วนตัวรู้สึกว่านักเรียนสามารถใช้ได้ทุกคนเพราะมันผิวที่ดูธรรมชาติจริงๆนะให้ดูคนดูใกล้นิดนึงเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลอง finish look ดู สีของจริงอ่ะดูแบบดูธรรมชาติแบบเด็กฝรั่งอ่ะมีความแบบว่าแบบธรรมชาติมากๆอ่ะแต่ข้อเสียต้องมีเห็นนะสีมันอ่อนเกินไปเว้ยทุกคนแต่ถ้าติดแต่งหน้าเข้มๆอ่ะทีนี้รู้สึกแบบฉันจะไม่ค่อยชอบผู้หญิงผิวขาวแกไม่ซื้อแกผิดเลยนะแจ้งความจับได้ขอไปวิ่งหน่อยได้ปะ คือมันอยากให้มันเห็นสีอ่ะคือมันแบบมันแทบจะกลืนไปกับผิวอ่ะทุกคนอ่ะให้ดูกล้อง iPhone เห็นปะคือมันสวยมากอ่ะสีอ่ะดูดิ ต่อไปนะครับทุกคนต้องไปเปลี่ยนชุดมาคือจะดูว่าให้ลุคมันดูแตกต่างกันนิดนึงนะครับทุกคนนะซึ่งลุคเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือต้องไม่เข้าใจว่าสีอ่ะอันนี้คือส้มใช่ปะส้มเลยเหรอแกใครใช้บัตรสีส้มวะอยากรู้อะสีเบอร์1นะครับทุกคนอันนี้คือนี่ลาการ์ดแฟนซีไวท์ครีมบัตร401 Blooming Me นี่ โอ้โหส้มจริงเว้ยส้มรักพ่อมีสิงนี่อุ้ยตรงนี้มันเขามีเขียนคำว่าอะไรด้วย When I see your face
Tree is my butter in my belly.
แปลออกแต่ไม่อยากพูดอ่ะต่อไปมาดูสีส้มนะครับทุกคนอันนี้คือสีส้มแบบส้มจริงจังส้มแบบก้าวไกลส้มแบบพิธาส้มแบบนายก คนต่อไป ก้าวไกลส้มแบบพิธาส้มแบบ เนนปึ๊บ นี่ เอาจริงป้าไม่กล้าทาสีนี้เลยอ่ะมันส้มไปป้าแกมันไม่ได้ส้มแบบนู้นนะมันส้มเลยอ่ะ ยังไงดีอ่ะ อย่างนี้แล้วกัน <gasps> มันคือสีส้มส้มเกิน อันนี้ก็ส้มเกินแต่ทำไมสีมันไม่ค่อยเห็นเลยวะเนาะคือเนื้อก็มันๆอยู่นะแต่ไม่แน่ใจว่าคนเป็นสิวใช้หรือว่าถ้าระหว่างวันนะทุกคนมันจะมันขนาดไหนนะครับ โอ้โห ส้มนะใครว่าไม่ส้มมาเถียงหน่อยตอนไปเลือกตั้งทาสีนี้ดีกว่าอันนี้มันสีส้มๆเลยนะทุกคนของจริงมันส้มนะเว้ยแกเห็นปะ เนี่ย ส้มนะส้มเลยแต่มันสวยนะแกซึ่งคนที่ชอบน่าจะเป็นคนที่แบบไปทะเลเพราะมันเป็นสีที่มันดูแบบโดนแดดจริงๆต้องคิดว่าถ้าเกิดสีนี้ผสมกับสีอื่นๆอ่ะอาจจะสวยนะข้อดีของการที่เป็นเชื้อ shimmy ทุกคนมันจะมีความเงาบางอย่างที่ทำให้ผิวรู้สึกแบบดูเป็นผิวจริงๆซึ่งอันนี้ต้องรู้สึกว่ามันสวยนะ อ่ะเป็นกล้อง iPhone กล้อง iPhone เหมือนบ่มแดดจริงเหมือนแบบฉันเพิ่งไปนั่งทะเลทรายซาฮารามา มันคือที่ไหนนะ ไม่อยู่ๆชอบสีส้มวะรู้สึกว่าสีส้มมันสวยอะ สีต่อไปดีกว่ามาทุกคนสีต่อไปกันดีกว่าอย่าไปรอช้าไว้แต่งแบบให้ลุคดูแบบดูน่ารักนิดนึงนะครับทุกคนก็คือนี่สีนี้เลย Laglace แฟนซี White Cream Blush เบอร์ 03 I'm so mature นะครับ mature ชอบคำนี้มากเลยอะแปลว่าอะไรวะ ไม่รู้อะ มาแก ล้างหน้าอยู่อย่างนั้นให้หน้าพัง สีนี้มีความเป็นแบบสีมีความแบบสี mature แปลว่าอะไรวะ 1 2 3เบิบ อ๋อเรือโอ้ยสีนี้สวยมากแกสีนี้ดีมากคือบอกตรงๆนะที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมีความแบบพอเกลี่ยปุ๊บอะแอบหายแอบแบบสีอ่อนไประดับหนึ่งเลยอีเบอร์สี่ดูมีความแดงแบบแดงร้องไห้อะก็เลยคิดว่าอีเบอร์สี่เนี่ยเวลาทาไปเนี่ยเวลามันอ่อนน่าจะดูสวยมากๆสีนี้กับสีเบอร์สองอะมีความใกล้เคียงกันประมาณนึงนะทุกคนนะแต่สีนี้จะให้มีความแบบชัดขึ้นมาหน่อยจะไม่ดูนูดแบบ feel นักเรียนเบอร์นั้นอันนี้จะมีความแบบชัดขึ้นมาหน่อยบึบปะตอนแรกชัดนะเห็นปะชัดนะพอเกลี่ยปุ๊บอ่ะ feel อ่อน feel อะไรล่ะเริ่มไปละ นี่นี่ นี่แต่สีนี้รักเลยอะดูดิ โอ้โห สีนี้ต้องซื้ออีกแล้วอะคือสีเบอร์หนึ่งอะอาจจะยังเอ้ยแต่ก็ชอบนะเบอร์สองก็ต้องซื้อแล้วอีเบอร์สามเนี่ยกูซื้อจริงๆมันคือสีที่ฉันรักสีเบอร์สาม อ่ะให้ดูในกล้อง iPhone อีกครั้งหนึ่งก็มีความแบบผมวิ่งมา3 กิโลครับพี่ก็เลยแบบมันดูเป็น ผมวิ่งไกลครับ คนก็เชื่อเพราะมีความแบบเข้าใจปะนั่นแหละ เบอร์สุดท้ายอีเบอร์ที่กูคาดหวังที่สุดถ้าเบอร์นี้ไม่ได้อีกปุ๊บจบกลับไปใช้แบบเดิมพูดให้มันแรงๆเป็นไฮไลท์เราเล่น คือเหนื่อยแล้วนะเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุดอะเหนื่อยแล้วนะสีสุดท้ายครับทุกคนมาคือสีอันนี้ต้องว่าต้องเติมแบบเติมลิปหน่อยไหมให้มีความแบบสีมาหน่อย สีสุดท้ายคือเบอร์นี้นะครับสีนี้มีชื่อว่า ลากลาสแฟนซี White Cream Blush นะครับ Young at Heart Touch my heart Touch my โอ้เสียงดีจะอยากจะร้องเพลงมาทุกคนสีเนี้ยต้องว่าถ้าเกิดมันอ่อนลงนะมันอาจจะสวยอุ๊ย สีนี้ดูแสบอะสีนี้ดูแบบดูแสบผิวอะ ดูร้อนชาเข้าใจปะมันแดงแบบแดง feel แบบกาสานาคาชุดของกาสา แดงของจริง โอ้ยดูดิดูดิแก ลองเบาๆก่อนลองเบาๆมือก่อนปึ๊ก สูดปากทุกโอ้โห แบ่งก่อนแล้วกันนะแบ่งก่อน ทุกแช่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 แดงเกินอันนี้เบอร์4ทำมันแดงเกินอ่ะแต่ลองก่อนนะเพราะน้องจากประสบการณ์1 ถึง 4น้องจะมีความเบาบางลงแต่นี้เบายังอันนี้ก็แดงเลยอ่ะซึ่งเราจะใช้ชีวิตกับสีนี้แหละโอ้โห คิดถูกที่แบ่งคิดถูกที่แบ่งสีนี้แบบเหมือนมึงเหมือนแบบมึงเรียกร้องว่าแบบ
มึงอยากได้สีนักใช่ปะ
มาดิคือเนื้อทุกอันอ่ะจะมีความมันๆแต่มาอยู่ที่มือปุ๊บเนี่ยไม่ได้ดูความรู้สึกแบบ น้ำมันนะทุกคนมันก็ปกติเลยแต่ว่าเวลาทาไปเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบเป็นแบบครีมอ่ะเหมือนเป็นครีมครีมนิดนึงนะครับทุกคน หุยมันก็ดูเบาบางลงจริงๆนะทุกคนดูแบบว่า
ผมเหนื่อยมากเลยเนี่ย
ผมวิ่งมาจากนู่นมาถึงนี่โอ้ยเสียงแต่ว่าจริงๆลุคเนี่ยต้องห้ามปากเข้มไว้ทุกคนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนหน้างานคือถ้าเกิดปากอ่อนหน่อยดีเพราะมันแย่งซีนไว้เหมือนแบบตอนเนี้ยหน้าส่งปากปากส่งแก้มแต่พอมันส่งเกินปุ๊บมันแย่งซีนกันนะเช็ดออกให้เป็นสีปากจริง อันนี้คือสีแดงที่สุดนะครับของเขานะครับทุกคนคือสีเบอร์4ซึ่งทุกคนจะเห็นว่ามีความแบบแก้มมีความแดงๆนะครับทุกคนซึ่งสามารถบิวแบบให้มันดูแบบเลือดฝงเลือดฝาดเบาๆได้ ทุกคนพอยิ่งเกลี่ยปุ๊บมันยิ่งกลืนนะทุกคนมันมี2อย่างนะมันกลืนหรือมันหายไปกับนิ้ววะพอนิ้วก็แดงอยู่ทุกคนดูนะให้ดูใกล้ๆ ขอลองเติมหน่อยได้ปะตอนแรกมันแดงจริงอะแต่ว่ามันต้องเติมหน่อยลองเติมแบบแค่หน้าแก้มอย่างนี้ไหมเนี่ยแค่บริเวณตรงเนี้ยให้มันดูเป็นเลือดฝาดจริงๆอะเนี่ย เนี่ยดูแพ้กุ้งแพ้ปูอยู่สวยแกสวยจริงๆว่ะเข้าใจแล้วเข้าใจเรื่องเข้าใจราวละทำไมอะทำไมสวยแล้วล่ะ ทุกคนต้องไอโฟนนี่ ฝรั่งมาก อันนี้ตอนโดนแดดนะครับทุกคนเป็นสีแก้มเบอร์2นะครับประมาณนี้เลย เบอร์2สวยเห็นไหมบอกแล้วเวลาโดนแดดดูดิ และนี่คือสีที่ต้องทดลองด้วยผิวของตัวเองนะครับทุกคนจริงๆตั้งอยากจะลองอะไรอย่างหนึ่งรู้ป่ะฉันอยากเอาลองแบบสีส้มอีสีเบอร์1ที่ฉันคาใจอ่ะฉันอยากเอามาลองแบบเกลี่ยๆอีกหน่อยได้ป่ะแบบลองเกลี่ยๆผสมอ่ะกับสีเบอร์4อ่ะ เห็นไหมล่ะผิวมันดูแบบดูดิ เนี่ย จบ เลือดของจริง เลือดฝาดของจริงสิ่งที่อยากรู้เนี่ยคือตอนเนี้ยถ้าเกิดใส่แมสจะติดไหมหรือว่าเซ็ตแป้งเป็นยังไงอะไรเงี้ยต้องว่าต้องเซ็ตแป้งนิดนึงนะเพราะว่าคิดว่าน่าจะติดอยู่แล้วอะเอาแค่ทิชชู่นี่แหละสมมติทิชชู่โดนนะ เนี่ยเห็นปะแน่นอนทุกคนมันจะมีติดสีเนี่ย เห็นปะ เนี่ยติดแมสไหมนะครับ ดู สีแล้วก็นี่นะครับอันนี้คือแมส ก็ให้ดูว่าเหมือนแบบพวก cushion หลุดนะทุกคน แต่หน้าเนี่ยยังมีสีแก้มอยู่เห็นปะเดี๋ยวให้ดูนะเนี่ย สีแก้มยังไงนะสีแก้มยังมีอยู่นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนก็ให้ดูประมาณนี้ใครจะใส่แมสก็เซ็ตแป้งนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องแบบว่าเซ็ตแป้งนิดนึงนะครับทุกคนแล้วภาษาอังกฤษเขาเนี่ยเขียนไม่เหมือนกันด้วยนะทุกคนเห็นปะคือบางทีก็ detail เกินน้องมาขนาด4 กรัมนะครับทุกคน ทุกคนชอบสีไหนกันบ้างลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าชอบสีไหนกันบ้างส่วนตัวเอาสีที่รู้สึกว่าใช้งานได้จริงก่อนนะแล้วรู้สึกว่าผิวธรรมชาติจริงๆถ้าทุกคนได้เห็นด้วยตาเนื้อจริงๆอ่ะคือผิวธรรมชาติมากให้ทายว่าชอบสีไหนเฉลยเร็วเกินสีนี้สีเบอร์2คือสีแรกสีเนี้ยควรมีติดบ้านไว้เลยเพราะมันเป็นสี standard ที่ดูสวยทุกคนแต่ต้องขอลงสีนี้ไว้นิดนึงแล้วกัน เนี่ยสีเนี้ยคือกันตายของจริงผู้หญิงอะสีเบอร์2มันดูละมุนจริงๆอะทุกคนมันมีความแบบ safe safe อะแล้วมันมีความแบบดูดิน่ารักอะสีเบอร์นี้น่ารักมากๆต้องบอกเลยต้องให้สีนี้อันดับหนึ่งถ้าลองมาถามว่าต้องซื้อไหมมันเลือกยากอะคือถามว่าส้มอะชอบไหมถ้าไปทะเลต้องมีส้มและส้มสามารถผสมได้กับทุกสีส่วน2อันเนี้ยแต่รู้สึกว่าสีน้องมีความแบบใกล้เคียงกันประมาณหนึ่งทุกคนแต่ถ้าต้องเลือกจริงๆนะเลือกหนึ่งเพราะถามว่าหนึ่งเนี่ยมันมีความแดงตอนเนี้ยมันมีความอ่อนหน่อยเพราะฉะนั้นมันมีผสมกันได้อยากให้วันนี้แก้มแดงแก้มเบาหน่อยผสมกันได้แต่อันเนี้ยจะมีความเป็นแบบ นี่ก็อยากได้อะแกฉันไม่เลือกละแกเลือกกันเองเลยฉันเลือกแค่สีอันแรกคือเบอร์1นะครับสำหรับลากาสใครชอบอันไหนคอมเมนต์ตรงๆได้เลยแล้วรู้สึกว่าสีไหนสวยจริงๆหรืออะไรเงี้ยคอมเมนต์ตรงๆได้เลยนะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพราะเดี๋ยวกำลังจะไปหาหมอกูไปหาจริงๆนะเนี่ยหมอว่างดใช้เสียงให้พูดตัวอย่างคลิปนี้ให้หมอดูนะขอร้องเจอกันนะครับทุกคนฝากทุกคนกด subscribe กันแล้วก็แชร์คลิปนี้ไว้ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ